เมื่อเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวแต่งงานไปแล้วเข้าพิธีไปแล้วเนี่ย อย่าเที่ยวไปคาดหวังอะไรมาก เช่นว่าปีนี้จะต้องมีอย่างนี้ปีนั้นจะต้องมีอย่างนั้น คือจะต้องมีความยินดีในสิ่งที่เรามี บางทีเราทำงานราชการ เห็นคนที่ร่วมงานกับเรา เขาได้ยศได้ตำแหน่งขึ้นเงินเดือน แต่เราไม่ขึ้น หรือเราทำไร่ทำสวนทำนา คิดว่าจะต้องได้เท่านั้นเท่านั้นได้แล้วจะมาทำอย่างนี้อย่างนี้ ในโลกนี้มันมีความเป็นอนิจจังคือความไม่เที่ยงแท้แน่นอนอยู่ เมื่อปีไหนที่เราได้เราสมปรารถนา ก็ต้องนึกถึงว่าเมื่อก่อนเนี้ยเราไม่มีเราไม่ได้ แต่เมื่อ เรา ไม่ได้ขึ้นมา ก็ต้องนึกถึงว่าปีก่อนๆเราได้ ปีนู้นเราก็ได้แล้ว คนที่แย่กว่าเราเขามีเยอะแยะ เรียกว่าต้องรู้จักทำใจให้ ทำใจได้ เหมือนกับพัดลม พัดลมมันพัดให้กับคนอื่น แต่ตัวมันก็ ดูดความร้อนออกจากตัวมันด้วย มันจึงอยู่ได้ ถ้ามันมีแต่ความร้อนไม่ดูด ความร้อนออก มันก็ไหม้ มันก็ระเบิด ฉะนั้นต้องรู้จักทำใจให้ได้ หรือไปเห็นคนอื่น ครอบครัวคนอื่นเขามีรถมีลา มีบ้านหรู มีลูกที่ใช้ง่ายหน้าตาดี ถ้าเราไปคิดว่าคนอื่นเขาดีกับเรา แล้วก็เอาครอบครัวคนอื่น เอาลูกคนอื่น เอาฐานะคนอื่นมาเปรียบเทียบกับเราเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำในครอบครัวเราเป็นอย่างยิ่ง หรือสามีไปเห็นคนอื่น ภรรยาคนอื่นเขาเรียบร้อยใจดีขยัน ห้ามมาพูดในบ้านเราว่าบ้านนู้นเป็นอย่างนี้ เขาดีอย่างนั้น ห้ามมาพูดในบ้าน หรือ ภรรยาไปบอกคนนู้นดีอย่างนี้ ขยันอย่างนี้ ฉลาดอย่างนี้ ไม่เอาอย่างเขาบ้าง คำนี้ไม่ควรพูด เรียกว่าไอ้คำพูดที่หักหานน้ำใจกันเนี่ย พามองหน้ากันไม่ติด ฉะนั้นคนที่เขาได้เขาก็มีบุญวาสนาเขาทำมาก่อน บางคนเนี่ยมีบุญแต่วาสนาไม่มี คือคนจะเป็นอะไรจะได้อะไรต้องมีบุญ ด้วย มีวาสนาที่จะเป็นด้วย สองอย่าง สิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า เราจะมีความเจริญรุ่งเรืองและทำดีไม่ได้ดีก็มีธรรมะอยู่4ข้อด้วยกัน ธรรมะนั้นเรียกว่าจักรสี่ หนึ่งเราทำถูกหรือเปล่า หมายถึงว่าเราอยู่ในสถานที่ที่เป็นปฏิรูปประเทศหรือเปล่า เช่นว่าเรามีของดีไปขายในที่ไม่มีคนมันจะรวยได้อย่างไร คือมีของดีต้องรู้จักมีที่ขายด้วย หรือเขาทำอย่างนู้นดี เราโมไปทำอย่างเดิมอยู่นี่แสดงว่าเราก็ไม่เป็นปฏิรูปประเทศแล้ว เช่นอยู่ใกล้ทะเลและดันไปทำข้าวไม่ทำประมงแล้วเนี่ยเรียกว่าไม่เป็นปฏิรูปประเทศ 2 ต้องคบสัตบุรุษนะเมื่ออยู่ในสถานที่ดีเราต้องคบคนดีด้วย คบคนดีก็คือชวนเราทำมาหากินชวนเราเข้าเรียนศึกษา ชวนในทางเจริญแก่เรา นี่เรียกว่าคบสัตบุรุษ ข้อ3เมื่อคบแล้วเราต้องทำตัวดีด้วยเชื่อฟังเขาทำมาหากินตามเขา แล้วก็ที่4เมื่ออยู่สถานที่ดี ตั้งใจทำดีคบคนดีแล้วตั้งใจทำมาหากินแล้วทำเหมือนกับเรา เราก็ทำเหมือนกับเขา แต่ทำไมเราไม่รวยไม่มีเงินไม่มีทองไม่ซื้อรถซื้อลาเหมือนเขา พระพุทธเจ้าท่านให้เราโทษเรื่องปุพเพกตะปุญญาตา เขาทำบุญไว้ก่อน พอดีเรามาทำบ้างเราไม่ได้ทำบุญไว้เราจะไปรวยเหมือนคนอื่นเขา มันก็ไม่ได้ มันเหตุนั้นต้องเชื่อว่าเขาได้ดีกว่าเรามีดีกว่าเราเพราะเขาเคยความเป็นผู้ด้อยมาก่อน หรือยังไม่ถึงเวลาที่เราจะรวยถึงเวลาที่เราจะได้ดีนั่นเองต้นทุน อย่าเชื่อไปท้อแท้เจริญพร